เรียกได้ว่าฮือฮาตาตั้งกันอย่างต่อเนื่องครับในลีกของอเมริกาล่าสุดพรพรรณเองทำฝรั่งช็อกวงแตกควงครอมบี้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมเล่นบทโหดครับผงาดสองลีกอเมริกาถ้าเกิดโชว์ความยอดเยี่ยมแบบนี้โอกาสที่จะเป็นตำนานในลีกของสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมซึ่งตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากจากสโมสร Orlando และก็ทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่อย่างรายการโปรวอลเลย์บอลแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกาครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีมากๆแล้ว Orlando Valkyries ออกมายกย่องเชิดชูพรพรรณเกิดปราชญ์หลังจากล่าสุดเนี่ยมีการประกาศรายชื่อจากทางลีก PVF หรือว่า Pro Volleyball นะครับเป็นการประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำซีซั่น สองพันยี่สิบห้า โดยหนึ่งในนั้นนะครับมีสาวไทยของเราอย่างพรพรรณจาก Orlando ที่ติดมาด้วยเหมือนกันซึ่งก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับมีตัวเซตอีกคนหนึ่งนะที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกก็ติดมาด้วยเช่นเดียวกันชมพู่พรพรรณของเราก็ควงทั้งอเบอร์ครอมบีควงทั้งคาสบาวติดทีมยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้โดยทางลีกของอเมริกาเขาจะแบ่งเป็นสองชุดสองทีมนะครับชุดแรกเนี่ยที่ประกาศออกมาเลยแล้วก็สร้างความฮือฮามากๆก็มีลีอาเอ็ดมอนจากแอตแลนตาไวท์นะครับแล้วก็มีมอร์แกนเฮนจากแอตแลนตาไวท์รวมไปถึงฮิลลี่ซิดนีย์ตัวเซตอันดับหนึ่งในลีกของอเมริกาที่แอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กว่าแอสซิสต์และก็ยังมีอาเบอร์ครอมบีมีบรูคนูเนวิลจากโอมาซูเปอร์โนวาซึ่งยังรวมไปถึงอาซานีทีเลอร์จากอินดี้อีกไนท์นะครับและคนสุดท้ายที่อเมริกาเลือกมาเนี่ยเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์ตำแหน่งตัวเซตแล้วติดมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับในทีมแรกที่ประกาศออกมามีตัวเซตอยู่สองคนนะเป็น top หนึ่งและก็ top สองรวมไปถึงผู้เล่นทำแต้มสูงสุดก็มาอยู่ใน list รายชื่อทีมแรกเช่นเดียวกันส่วนทีมที่สองครับทีมที่สองเนี่ย Orlando ก็มีอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือคาสบราวน์ตำแหน่ง middle block นะครับส่วนตัวเซตก็มอลลี่มอนเซเรสจากแอตแลนตาไวท์และก็ยังมี middle block อีกคนนึงก็คือรอนิก้าสโตนจากเซเนโกโมโจคาซี่ลูอิสก็ยังเป็น middle block อีกคนหนึ่งที่ถูกติดมารวมไปถึงคาร์ลี่สไนเดอร์ตำแหน่ง outside hitter นะครับอาริบัสเตเนลี่ตำแหน่ง middle block อีกคนหนึ่งและก็ตำแหน่งเซตเตอร์สองคนเป็นนาตาเลียวาเลนตินแอนเดอร์สันจากโอมาฮาซูเปอร์โนวาซึ่งหลักๆแล้วก็น่าจะเป็นทีม top หนึ่งกับ top สามนะครับแต่ว่า Grand Rapids เนี่ยไม่รู้ติดมาได้ยังไงอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีก็ได้แต่ว่าทีมแรกเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามและก็อันดับสี่นะครับทางแอตแลนตาไวท์โอมาซูเปอร์โนวา Orlando Valkyries งานนี้ชมพู่ของเราก็โด่งดังช็อกฝรั่งตาตั้งกันมากๆผลงานในลีกเนี่ยตอนนี้ก็ยังดีนะซึ่งผมก็เคยเอ่ยไปก่อนหน้านี้เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าสถิติของพรพรรณถือว่าเป็นผู้นำลีกได้เลยนะครับมีสถิติน่าสนใจมากๆกับการแอสซิสต์ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบสอง แอสซิสต์ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่สถิติส่วนตัวนะแต่สถิติประจำทีม Orlando Valkyries ก็ยังมีการแอสซิสต์มากที่สุดของลีกเลยนะครับโดยแอสซิสต์ไปได้ทั้งหมด หนึ่งพั พันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์เฉลี่ยแอสซิสต์ต่อเซตและก็สำเร็จเนี่ยก็คือ สิบสามจุดสองห้า ต่อเซตกันเลยนะครับมากกว่าอันดับสองอย่าง Indy Ignite มากกว่า Atlanta White และก็ Omaha Supernova นี่ก็น่าจะเป็นอีกแรงจูงใจหนึ่งนะครับที่พรพรรณนั้นอาจจะเป็นใบเบิกทางชั้นดีก่อนหน้านี้เนี่ยนุสราก็มาเบิกทางไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ได้พรพรรณนี่แหละครับที่เข้ามาร่วมลีกรวมถึงปิยนุชแป้นน้อยด้วยตอนนั้นเนี่ยนุสราเองก็ลีลาเหลือร้ายคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ผู้เล่นยอดเยี่ยมไปครองได้เหมือนกันแต่ว่ารอบนี้พรพรรณยิ่งเหลือร้ายนะครับเหลือรับประทานเพราะโอ้โหตัวเซตอันดับสองเนี่ยติดมาร่วมกับครอมบีติดมาร่วมกับแคสบาวผมว่าอเมริกาเขายกย่องแหละแล้วอัปเดตล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็เพิ่งตอบรับกับรายการ เอ ยู Pro Volleyball Championship ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่รวมดาวเด่นดาวดังรวมซุปตาของลีกอเมริกามาเล่นด้วยกันอันนี้แหละครับมันน่าสนใจมากๆนะครับพรพรรณตอบรับและ Orlando เนี่ยขึ้นภาพยกย่องโปรวอลเลย์บอลขึ้นภาพยกย่องยิ่งรายการต่อไปอย่าง เอ ยู Pro Volleyball เนี่ยจะได้เล่นร่วมกับลีแกนคอปเปอร์บิทานีอาเบอร์ครอมบีคาซี่ลูอิสแอนนาเดเบรียแอลลี่บาสเตียนและก็ชาร่าเวเนกัสนะครับคือหลายคนมากนะที่โดดเด่นทั้งมีมารีแมคเคสที่เคยเล่น เอ ยู เมื่อฤดูกาลที่แล้วมีแดนนี่ดิวที่เคยเล่นในลีกของญี่ปุ่นรวมไปถึงบรูคนูเนวิลเลอร์หรือแม้แต่นาตาเลียวาเลนตินแอนเดอร์สันนะครับก็ตอบรับกับรายการนี้เหมือนกันรวมไปถึงปียนุชแป้นน้อยและก็จัสตินวองเรียกว่าน่าดูน่าสนใจนะครับมีมอร์แกนเฮนด้วยการที่ได้เล่นกับเหล่าดาราเราซุปเปอร์สตาร์แบบนี้เพราะว่ามันจะยิ่งจุดประกายความอยากเล่นของน้องๆนะครับและก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนเพราะว่าในตอนนี้ลีกอเมริกาเนี่ยเงินรางวัลเยอะมากโดยเฉพาะโปรวอลเลย์บอลนี่แหละครับที่ Orlando Valkyries ผ่านเข้ารอบ final ได้สำเร็จและก็เป็นครั้งแรกของสโมสรจากฤดูกาลก่อนหน้านี้ตกอับครับอยู่อันดับรองบ๊วยของตารางแต่ว่าพอแข่งขันมาจริงๆ Orlando ก็โชว์ฟอร์มฮอตโชว์ฟอร์มเด็ดผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศนะครับไปเจอกับแอตแลนตาไว้ในรอบสี่ทีมสุดท้ายถ้าเกิดชนะเนี่ยจะเข้าไปชิงแชมป์กับทางฝั่งของโอมาซูเปอร์โนวาอันนี้ผมเดานะผมคิดว่าโอมาฮ่าสามารถเอาชนะอินดี้อีกไนได้ในรอบสี่ทีมซึ่งอยู่ที่ Orlando เลยครับว่าจะชนะจะเล่นแบบไหนกับแอตแลนตาไว้เพราะอย่าลืมแอตแลนตาไว้เนี่ยสิบสามเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยมาแพ้เกมที่แล้วเกมปิดฤดูกาลนั่นแหละครับมาแพ้กับโอมาฮาซูเปอร์โนวาโดยการแข่งขันครั้งนี้จะถ่ายทอดสดไปทั่วสหรัฐอเมริกาเลยครับผ่านช่องทาง ซี บี เอส Sport จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สิบ พฤษภาคมถ้าเวลาไทยก็ประมาณ เก้าโมง โดยแอตแลนตาเนี่ยผ่านเข้ารอบ final มาสองครั้งติดต่อกันนะครับส่วน Orlando ยังไม่เคยผ่านเข้ารอบเลยเป็นนี่เป็นครั้งแรกโดยจะแข่งขันกันเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นถ้าแพ้ปั๊บคือจบทันทีคุณไม่ได้ไปต่อถ้าเกิดชนะได้นะครับก็จะแข่งขันชิงแชมป์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมและก็ รับเงินรางวัลไปจุกๆหนึ่งล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบกว่าล้านบาทถือว่าเยอะมากนะครับเป็นลีกที่เงินรางวัลเยอะเยอะเท่ากับรายการเนชั่นลีกเลยนะครับถ้าเกิดคว้าแชมป์เนี่ยเนชั่นลีกก็น่าจะได้ประมาณนี้สามสิบล้านแต่ว่ารายการลีกของอเมริกาคน support เยอะมีผู้สนับสนุนเข้ามาอยู่ตลอดโดยเฉพาะ Orlando ในช่วงที่ชนะเก้าแมตช์รวดเนี่ยโด่งดังมากๆนะครับมีสปอนเซอร์เข้ามาแบบรับไม่หวาดไม่ไหวแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วก็ต้องเอาใจช่วยแล้วก็รอเชียร์พรพรรณไปด้วยกันซึ่งตอนนี้ก็ต้องโฟกัสในรอบรองชนะเลิศกันก่อนที่จะพบกับแอตแลนตาไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาโฟกัสในลีก เอ ยู Pro Volleyball กันบ้างที่จะได้เล่นร่วมกับซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพรพรรณถ้าเกิดไปเล่นในลีกอเมริกาแบบนี้การเซตเนี่ยสบายๆอยู่แล้วเพราะว่าในลีกเอเชียก็ต้องมีความเร็วไว้ก่อนแต่ว่าลีกอเมริกาเน้นเซตสูงๆเซตบอลโยนสูงๆแล้วฝรั่งที่ตัวสูงเนี่ยเขาจะตีเขาจะเลือกตีได้อย่างอเบอร์ครอมบีครับชอบมากกับจังหวะแบบนี้เพราะว่าเซตสูงขึ้นทีไรเนี่ยครอมบีเลือกตีซ้ายขวาได้เลยเพราะว่าเขาเห็นหมดนะครับร่างกายเขากำยำแล้วมีลูกหนักลูกแรงอยู่ตลอดแต่ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะในลีก เอ ยู ที่มีการเชิญเนี่ยไม่เชิญนุสราต้อมคำไปร่วมนะครับถ้าเกิดเชิญมันก็จะยิ่งทำให้รายการเนี่ยน่าสนใจขึ้นไปอีกจากที่ฝรั่งชื่นชอบอยู่แล้วก็ยิ่งชื่นชอบขึ้นไปอีกเดี๋ยวยังไงมารอติดตามกันครับในวันที่สิบพฤษภาคมตามเวลาในประเทศไทย Orlando Valkyries จะต้องเจอกับ Atlanta White ในรอบ final หรือว่ารอบรองชนะเลิศถ้าเกิดชนะจะเข้าไปชิงแชมป์ลุ้นเงินสามสิบล้านบาทรอชมรอติดตามพรพรรณกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้เกี่ยวกับวอลเลย์บอลลีกอเมริกาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย